โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Mobile เหมือนเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาลงดันเทมปัส Elite ก็เป็นดันใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาใน patch ใหม่ล่าสุดที่อัปเดตเข้ามานะ ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปดันหุ่นยนต์ Elite ไปแล้วใช่ไหมล่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำดันเทมปัส Elite กันนะครับสำหรับใบดันนะครับ ก็ใช้ใบเดียวกับดันเทมปัสปกตินั่นแหละ แต่ว่ามันจะเพิ่มเป็นหิน boost เข้ามาทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ส่วนไอเทมที่ drop นะครับ ก็จะมีชุดกับอาวุธเป็นอาชิเดียม คุมมิดทิวคุมอาชิเดียม ไอ้คุมอาชิเดียมเนี่ย เมื่อคืนผมไปลงกับตี้มานะ คนในตี้ได้ด้วยแถมเป็นคุม fighter น่าเสียดายที่มันไม่ใช่เรา มอไซค์นะครับจะมีบู RW PW สร้อย resist บวก4หู defense บวก7 critical ring บวก3 Ring of Luck บวก3 Ring of Luck บวก4แหวนเทมปัสนะครับ rune แอคคู bypass level 4 Mercenary Card Piece ทั้งหมด 4 ตัวเลยนะ แล้วก็ไฮไลท์นะครับ Orb of Ruin นะครับ ก็เป็นไอเทมที่เอาไว้ craft talisman รูปแบบใหม่นะ ก่อนที่เราจะลงดันนะครับ ให้เราสังเกตคำว่า Elite หน้าดันด้วยนะครับ เพราะถ้าเรากดเข้ามาในใบดันเนี่ย มันจะพาเรามาดันเทมปัสปกตินะ สังเกตคำว่า Elite ด้านหน้าด้วย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูรูปร่างหน้าตาของ Orb of Ruin กันนะครับ ให้เรามาที่craft item นะครับปึ๊บ normal material อ๋อนี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ Orb of Ruin ปึ๊บ ซึ่งเราจะลงมาตามหาไอเทมชิ้นนี้นะครับ ทั้งหมด 80 ชิ้นนะ จากดันเทม Elite และเราจะไปตามหา Orb of Destruction นะครับ จากดันหุ่นยนต์ Elite ทั้งหมด 80 ชิ้นเหมือนกัน เมื่อเราได้ครบนะครับ ให้เรามาที่ Potluck มาหา NPC โคอี้นะครับ แล้วก็เปิด craft shop เลื่อนลงมานะครับ นี่ครับ มันจะใช้ Orb of Ruin ทั้งหมด 80 ชิ้น ในการแลกเป็น Crystal of Ruin และอีกชิ้นนะครับ เราจะใช้ Orb of Destruction ทั้งหมด 80 ชิ้น แลกเป็น Crystal of Destruction นะ เมื่อเราได้ทั้ง 2 ชิ้นนี้มานะครับ ให้เราเข้ามาที่โคอี้เหมือนเดิม ขอให้ช่วยครับ 99 ได้ต่ำกว่า จากนั้นเลื่อนหาครับที่มีชื่อว่า นี่ครับ Chaos Talisman of Destruction หรือ Talisman รูปแบบใหม่ บางคนก็เรียกว่า Talisman 11 นั่นแหละ วัตถุดิบในการ craft นี่ครับ Crystal of Ruin Crystal of Destruction Talisman บวก 10 ครับ โอกาส craft สำเร็จคือ 100%นะครับ แล้วก็ดันเทมปัส Elite นะครับ เราจะสามารถลงได้ 1 วัน 5 รอบ แต่สามารถใช้ gem ในการรีลงได้ โอเคครับ หลังจากนี้ผมจะพาทุกคนไปลงดันเทมปัส Elite มันจะเป็นการลงครั้งแรกของผมใน stream นะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย เทมปัส Elite นะครับ เทมปัส Elite นะ ไป มาลองซิว่ามันจะเป็นยังไง น่าจะหนักอยู่นะครับเราซับมาแค่ตัวเดียวด้วยรอบนี้แต่ว่ามีตัวแบกเยอะแยะ น่าจะได้อยู่เนี่ยก๊อตอุซบเห็นไหมทุกคนคิดถึงไหมก๊อตอุซบ จำก๊อตอุซบได้หรือเปล่าเนี่ยก๊อตอุซบนะเนี่ย หายหน้าหายตาไปนานนะก๊อตอุซบ เดี๋ยวผมเอาตัวเข้ามาทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ เทมปัส Elite ว่ะ มาดูซิว่าเราจะได้ไหม ไอเทมไป craft ทาริส11เนี่ย เราจะโชคดีตั้งแต่รอบแรกที่ลงเลยหรือเปล่าบรรยากาศครั้งแรกที่ลงเลยนะเนี่ยกลาง stream เลย สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เรียบร้อยแตก เก็บของ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มาครับบอสตัวแรกอีลิน่าเอสเทล่า นี่ครับตัวบอสตีแม่งเลยอย่าไปยืนนอกพรมนะครับโดน damage แรงมาก EXP ขึ้นอย่างเยอะ พอเป็นเวอร์ชัน Elite อะ กดแบทนะครับ พอแดดเข้ามาด้านในเลยละกัน เคลียร์กลุ่มมอนนะครับ auto เลยละกันเรามีตัวเคลียร์อยู่แล้ว เรามีวิสาในการเคลียร์อยู่แล้ว มันมาตอนไหนเนี่ยตัวคีย์ ดูไม่ออกเลยเว้ยตายไปดิ กล่องนี้มีเจาะแดงเคยได้ มาหรือเปล่าเจาะแดงมาหรือเปล่ายังไม่ได้เปิดกล่องใครมันชิงตีกล่องก่อนวะน่ะ ตีครับโอ้โหสังเกต EXP ที่ได้นะนี่คูณแค่800นะครับ ปาบโอ้โหได้ทีละ8ล้านวะเยอะนะเนี่ย มาแล้วครับบอส ไม่มีดึงด้วยนะรอบนี้ <laughs> debuff นะครับ ใครจะคีย์ตัวแรกเนี่ยยังไม่ได้นัดกันไว้ก่อนเลยนะเนี่ยจริงๆ แต่เบส3ตัวน่าจะเหลือๆนะครับ คีย์กันทีๆน่าจะได้อยู่ แล้วก็แดดมาตรงนี้นะ ว่าเอาชัวร์ดีกว่าวะที่จริงมันลากได้นะว่าน่าจะลากได้แต่ว่านั่นแหละ กลัวห้องยามันหลุดไงมันหลอน ไม่น่าจะได้เก็บเกียรตินะเพราะว่าเพื่อนเราเคลียร์เร็วมาก มาแล้วครับตัวคีย์เกิดแล้ว แปลงแบท2นะ ตัวชานอส เกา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  เบส3ตัววอ1ตัว ใช้ damage pure ๆเลยเนี่ยห้องบอสยาเนี่ยไม่มี sup <laughs> มีแค่วอตัวเดียว ไม่แน่ใจว่าคุณออก้าเขาจะ sup ห้องยาหรือว่า บอสไทยนะ เราไม่ได้อยู่ในดิสด้วยตอนเนี้ย ทับออแล้วกันนะครับ ชี้แล้วกัน เกาครับปีกแดงสักหน่อย เกาไป อ๋อ วอซับอย่างนี้ก็เหลือๆนะครับห้องยา ไม่ได้บินแน่นอนครับค้างคาวลาก่อนวะ แสดงว่าบอสท้ายไม่มีซับใช่ไหมเนี่ย โอ้โหหินขาว3เม็ด drop ดีจริงๆดันนี้ เป็นหนึ่งในดันนะที่ drop หินขาวดีตลอดนะเทมปัส มาดูซิว่าจะมีของดี drop มาหรือเปล่า ถ้าเรา drop ไอเนี่ยที่ craft ทาริ11ตั้งแต่ลงครั้งแรกกลาง stream ตรงเนี้ยโอ้โห จะ perfect มากเลยนะ เคลียร์ไป เคลียร์ไป ดันคิวไม่ต้องลงแล้วมั้งแบบเนี้ยน่าจะลากยาว5รอบนะลงได้วันละ5รอบนะครับ Elite นะ กดรีได้เหมือนเดิมแหละเจาะขาวว่ะมีคนใน stream บอกว่าจะได้เจาะขาวเย็ดเข้ไม่น่ามาว่ะ item นั้นไม่มีอยู่จริงว่ะ โอ้โหขาวเลยขาวจั๊วของขาว ขาวขาวจั๊ว แปลงแบท2นะครับ น่าจะมาแล้วล่ะ ชายัน ไม่มีชิวดึงบอสด้วยนะ แต่ว่าไม่จำเป็นหรอกชิวมีตัวดึงบอสให้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะโชว์วิธีการกดปีกนะครับไม่รู้ว่ามันจะได้แยกร่างหรือเปล่าว่าบอสมันจะได้แยกไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้แยกว่ะ1 2 3กดปีกหลบครับสวยงาม หลบแบบ easy
ว้าว
ปาบ ใครวิ่งขึ้นบอสไปวะนะ มาแล้วเทมปัส แต่เราไม่มี sup นะต้องรีบฆ่านะครับ เพราะว่าวอลเราสาบห้องยาไปละ เราไม่มี skill suppression นะ สักหน่อยเรามิดดีกว่าวะเฮ้ยโอ้โหมิดเลย มิดเลยอย่างเงี้ยมิดเลย ดูซิว่าจะมีใครหลับไหม โอ้โหติด sup กันรัวๆติด sup กันรัวๆชิบหายละเกาอยู่คนเดียวมีแต่เบียดเกาที่เหลือติด sup อ่ะติด stun ด้วย <laughs> พี่สาวไม่ได้ขยับเลยไม่ได้ตีเลยโหตัว damage กูชิบหายละตี เอาเรื่องนี้เนี่ยอย่างนั้นสิวะ ได้เลยไหมเนี่ยโอ้โหขาวจั๊ว โอ้โหผมติด sup ทุกคนโอ้ติด sup เฮ้ยโอ้โหติด sup แม่งมา sup กูช่วงท้าย7 นาที 14 วิ เนี่ยของขาวไหมล่ะขาวไหมล่ะเจาะขาวไหมอ่ะโอ้ยขาวจั๊ว ขาวจั๊วขาวจั๊ว <laughs> ไม่ drop เว้ย